จากกระแสพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้สะท้อนถึงเจตนารมณ์และคุณค่าแห่งการก่อตั้งมหาวิทยาลัยขอนแก่นหรือที่รู้จักกันในชื่อมอดินแดงเนื่องจากตั้งอยู่บนพื้นที่เนินดินลูกคลื่นสีแดงกว่า 5,000 ไร่สถาบันการศึกษาแห่งนี้เป็นศูนย์รวมทางความคิดและสติปัญญาแห่งภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือภูมิภาคที่มีประชากรมากที่สุดของประเทศ คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2522 ถือเป็นคณะทันตแพทยศาสตร์แห่งแรกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและคณะทันตแพทยศาสตร์แห่งที่ 4 ของประเทศโดยมีวิสัยทัศน์ในการเป็นสถาบันชั้นนำในภูมิภาคอาเซียนด้านทันตแพทยศาสตร์และทันตสาธารณสุขมีหน้าที่หลักในการผลิตบัณฑิตทันตแพทย์ที่มีคุณภาพสูงได้มาตรฐานวิชาชีพเป็นที่ยอมรับของสังคมเพื่อสร้างเสริมป้องกันและบำบัดโรคในช่องปากแก่ประชาชน นอกจากนี้ยังมีบทบาทสำคัญในการเป็นศูนย์ความเป็นเลิศด้านการวิจัยและบริการวิชาการทางทันตแพทยศาสตร์มีการบริหารจัดการและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อย่างมีประสิทธิภาพมีบรรยากาศการทำงานที่มีความสุขโดยไม่ลืมที่จะสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ปัจจุบันคณะทันตแพทยศาสตร์แบ่งการบริหารงานวิชาการออกเป็นโรงพยาบาลทันตกรรมและ 5 สาขาวิชาได้แก่สาขาวิชาชีวเวชศาสตร์ช่องปาก สาขาวิชาทันตกรรมบูรณะ สาขาวิชาทันตกรรมประดิษฐ์ สาขาวิชาทันตกรรมป้องกัน สาขาวิชาศัลยศาสตร์ช่องปากและแม็กซิโลเฟเชียล การศึกษาในคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นมีหลักสูตรที่ปรับเปลี่ยนให้ทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของสังคมส่งเสริมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญควบคู่ไปกับการส่งเสริมกิจกรรมด้านวิชาการและทักษะการใช้ชีวิตแก่นักศึกษาในแต่ละปีทางคณะเปิดรับนักศึกษาระดับปริญญาตรีจำนวนประมาณ 65 คนนอกเหนือจากหลักสูตรทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตปัจจุบันมีหลักสูตรหลังปริญญาที่เปิดสอนได้แก่ประกาศนียบัตรบัณฑิตชั้นสูง หลักสูตรมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิต และหลักสูตรการฝึกอบรมทันตแพทย์ประจำบ้านหรือวุฒิบัตร การอุทิศตนเพื่อสังคมและผู้ด้อยโอกาส คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มีปณิธานในการทำงานรับใช้สังคมและผู้ด้อยโอกาสอย่างต่อเนื่อง โดยมีหน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ออกให้บริการทันตกรรมเคลื่อนที่ โดยไม่คิดมูลค่าแก่ประชาชนในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กองทุนเฉลิมพระเกียรติ 100 ปีสมเด็จย่า ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี เพื่อสงเคราะห์ผู้ป่วยที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการรักษา กองทุนช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งช่องปาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กิจกรรมโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพหรือทันตกรรมโรงเรียน รายการวิทยุส่งเสริมสุขภาพช่องปาก ฟันดีมีสุข คุยสนุกกับหมอฟัน โครงการยิ้มสดใสใจอิ่มบุญ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่และกิจกรรมจิตอาสา ร่วมกับมูลนิธิมีชัยวีระไวทยะ และโรงเรียนมีชัยพัฒนาจังหวัดบุรีรัมย์ การผลิตทันตบุคลากรที่มีความชำนาญในวิชาชีพทางทันตกรรมชั้นสูง ตลอด 40 ปีที่ผ่านมา คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ผลิตทันตบุคลากรที่มีคุณภาพ เพื่อรับใช้สังคมและประเทศชาติอย่างต่อเนื่อง บัณฑิตทันตแพทย์และบุคลากรสายผู้สอนของคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้รับการยอมรับในความรู้ความสามารถ เป็นกำลังสำคัญขององค์กร จึงได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ อันได้แก่ ทุนพระราชทานอานันทมหิดล แผนกทันตแพทยศาสตร์ รางวัลบัณฑิตทันตแพทย์ดีเด่นแห่งประเทศไทย รางวัลเชิดชูเกียรติข้าราชการพลเรือนดีเด่นแห่งประเทศไทย การมีเครือข่ายความร่วมมือทั้งภายในและภายนอกประเทศ คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมความเป็นสากล โดยมีความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาชั้นนำในต่างประเทศมากมาย ทั้งในทวีปอเมริกา ยุโรป และเอเชีย ทั้งในด้านการวิจัย ด้านวิชาการ รวมทั้งการแลกเปลี่ยนนักศึกษาและบุคลากร ทั้งจากประเทศสหรัฐอเมริกา เม็กซิโก ออสเตรเลีย ฝรั่งเศส จีน ญี่ปุ่น ฮ่องกง และกลุ่มประเทศอาเซียน อีกทั้งยังมีการจัดการฝึกอบรม และประชุมวิชาการนานาชาติ เพื่อพัฒนาความก้าวหน้าทางวิชาการและวิจัยให้เท่าเทียมกับนานาประเทศ ซึ่งศิษย์เก่าชาวต่างประเทศของทางคณะได้กลับไปเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาวงการวิชาชีพทันตกรรมของพวกเขาอย่างน่าชื่นชม การทำงานเป็นทีมโดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มุ่งเน้นการทำงานเป็นทีมอย่างมีประสิทธิภาพ มีการรวบรวมองค์ความรู้ของแต่ละสาขาวิชา ส่งเสริมให้เกิดวิทยาการสมัยใหม่ทางทันตกรรม นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งกลุ่มงานด้านมะเร็งช่องปาก ด้านทันตกรรมผู้สูงอายุ ด้านการแก้ไขภาวะปากแหว่งเพดานโหว่และความพิการแต่กำเนิดของใบหน้าและกะโหลกศีรษะ การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้และการวิจัยชั้นนำพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง การวิจัยนับเป็นองค์ความรู้ที่สำคัญยิ่งในการพัฒนาคุณภาพสู่ความเป็นเลิศด้านวิชาการ และนำไปใช้ในการแก้ปัญหาทันตสุขภาพของประชาชน คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มีการจัดตั้งกลุ่มวิจัยทางทันตกรรม 4 กลุ่ม ที่มีการพัฒนาทั้งในแง่องค์ความรู้ทางวิชาการ วิจัย รวมไปถึงการปฏิบัติงานรักษาในคลินิก ได้แก่ กลุ่มวิจัยเลเซอร์วิทยาทางทันตแพทยศาสตร์ กลุ่มวิจัยไบโอฟิล์ม กลุ่มวิจัยโรคอักเสบเรื้อรังของช่องปาก และโรคทางระบบที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพช่องปาก กลุ่มวิจัยและพัฒนาด้านประสาทวิทยาศาสตร์ จากความชำนาญในวิชาชีพทางทันตกรรมชั้นสูง การสร้างเครือข่ายความร่วมมือทั้งภายในและภายนอกประเทศ ส่งเสริมการทำงานเป็นทีมโดยมุ่งผลสัมฤทธิ์นำไปสู่การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้และการวิจัยชั้นนำที่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง จึงทำให้สำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษา โดยคณะอนุกรรมการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ มีมติเห็นชอบให้คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นคณะทันตแพทยศาสตร์แห่งแรกในประเทศไทย ที่ผ่านการพิจารณาในการนำเกณฑ์คุณภาพการศึกษาดังกล่าว มาใช้ในการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน การมีเมตตาต่อผู้อื่น คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปลูกฝังให้บุคลากรทุกภาคส่วน มีจิตใจเมตตาต่อผู้อื่น รวมถึงการบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม นอกจากนี้ยังมีรางวัลต่างๆ ที่มอบแก่นักศึกษาทันตแพทย์ที่เป็นผู้มีน้ำใจ มีเมตตาต่อผู้อื่น เช่น รางวัลคนดีของเพื่อน รางวัลผู้มีน้ำใจงาม และยังมีรางวัลที่คณาจารย์หลาย ๆ ท่าน ได้รับจากการเป็นแบบอย่างของผู้ให้ ในฐานะครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ รวมถึงการเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักศึกษา เช่น รางวัลครูในดวงใจ รางวัลครูนักวิจัย รางวัลอาจารย์พิเศษ ผู้อุทิศตนเพื่อการเรียนการสอน การมีความเป็นเอกภาพ ความสามัคคี และสร้างสุขในองค์กร โครงการ Dent Happy Workplace จึงเกิดขึ้น โดยเป็นความร่วมมือระหว่างคณะทันตแพทยศาสตร์ และมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยแบ่งออกเป็น 8 หลัก คือ Happy Society Happy Family Happy Heart Happy Soul Happy Money Happy Body Happy Brain และ Happy Relax คณะทันตแพทยศาสตร์ตระหนักยิ่งถึงคุณค่าและภูมิปัญญาท้องถิ่น จึงให้ความสำคัญและดำเนินกิจกรรมการทำนุบำรุงส่งเสริม เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงามของอีสาน นับเป็นคณะที่ไม่ได้พัฒนาด้านการศึกษาแต่เพียงด้านเดียว หากแต่ยังยึดมั่นในพันธกิจอันเป็นปณิธานมาอย่างต่อเนื่อง ที่จะพัฒนาคุณภาพของบัณฑิต ส่งเสริมงานวิชาการและวิจัยในวงการวิชาชีพทันตกรรม และสนับสนุนการศึกษาอย่างยั่งยืนของทันตแพทย์ต่อไป เพื่อผลประโยชน์ของประชาชน โดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และเป็นแหล่งความรู้ของภูมิภาคลุ่มน้ำโขงอย่างแท้จริง